บทสวดชินบัญชร อ่านว่า ชินะบัญชร เป็นบทสวดมนต์ในพระพุทธศาสนาเถรวาท ที่แต่งขึ้นโดยสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี แห่งวัดระฆังโฆสิตาราม ในสมัยรัชกาลที่สี่ ความหมายของชื่อชินบัญชร ชิน แปลว่า พระพุทธเจ้า บัญชร แปลว่า หน้าต่าง หรือในเชิงเปรียบเทียบหมายถึงเครื่องป้องกัน ดังนั้น ชินบัญชรจึงหมายถึง เกราะหรือเครื่องป้องกันที่มาจากพระพุทธเจ้า จุดประสงค์ของบทสวดชินบัญชร บทชินบัญชรถูกแต่งขึ้นเพื่อใช้เป็นเครื่องแผ่เมตตา ปัดเป่าภัย เสริมสิริมงคล และคุ้มครองภัยอันตรายต่างๆ โดยกล่าวถึงพระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน ห้าสิบ กว่ารูป เช่น พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ พระอานนท์ เป็นต้น ซึ่งล้วนมีพลังแห่งบารมีและความศักดิ์สิทธิ์ การหัดสวดคาถาชินบัญชร ควรจะเริ่มสวดในวันพระฤหัสบดี ซึ่งถือเป็นวันครู และให้เตรียมดอกไม้สามสี หรือดอกบัวเก้าดอก หรือดอกมะลิหนึ่งกำ จุดธูปสาม ห้า ถึงเก้าดอก เทียนสองเล่ม จากนั้นให้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย โดยการตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยบทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ จากนั้นตั้งจิตนึกถึงสมเด็จโต แล้วสวดมนต์ตามลำดับดังนี้ คำภาวนาก่อนสวดมนต์บทสวดชินบัญชร ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า พระคาถาชินบัญชร ก่อนสวดให้นึกถึงหลวงปู่โตพรหมรังสี แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่า ปุตตกาโมละเพปุตตัง ธนกาโวละเพทนัง อัตถิกาเอกายะนายะ เทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ